อง
เดี๋ยว
ยนต์
สำหรับ ชุดติดตั้งของ Space Wagon Mitsubishi นะฮะ ตำแหน่งการวางอันดับแรก เราต้องดูบริเวณพื้นที่ของตัวห้องเครื่องรถยนต์นะฮะว่าเราจะวางตัว Accumulator วางถังน้ำนะครับ วางถังน้ำวางตัวแก้วแสดงการเกิดแก๊สหรือแก้ว ความปลอดภัยว่าจะวางตำแหน่งอย่างไรนะครับ เราดูพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วจึงเตรียมนะฮะอย่างชุดมิตซูบิชิ Space Wagon ตัวนี้ตัว Accumulator จะอยู่ด้านใต้แบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านใต้แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดแบตเตอรี่ออกเพื่อที่จะทำการติดตั้งชุด Accumulator ตัวนี้ เมื่อเราวาง Accumulator ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะหาตำแหน่งการวางถังน้ำนะครับ ชุดนี้เป็นถังน้ำที่เป็นสแตนเลสเราไม่สามารถลงได้ เพราะปริมาณพื้นที่ซึ่งแคบเกินไปนะครับ เราจึงเอาถังน้ำชุด ตัวพลาสติก แล้วเดี๋ยวเราจะ modify แล้วก็เตรียมเอาชุดสแตนเลสใส่ให้ใหม่ในวันข้างหน้านะครับ พอวางชุดอุปกรณ์ถังน้ำตัว reactor เรียบร้อยแล้วตำแหน่งระบบสายไฟ เรามาเช็คที่กล่องชุดฟิวส์นะครับว่าไฟที่จะผ่านในระบบของ การคัดแยกก๊าซไฮโดรเจนนี้ เราดึงไฟจากตรงไหนของกล่องฟิวส์นะครับ ACC ของกล่องฟิวส์ตรงไหนนำแบตเตอรี่มาเข้าใช้ในแบบตรงไหนตำแหน่งการวางรีเลย์นะฮะดูให้เหมาะสมและสวยงามนะครับ ไม่ให้ เกะกะไม่ให้ดูรกเลอะเทอะนะครับตำแหน่งการวางรีเลย์นะครับถังน้ำวางในตำแหน่งเดิมนะฮะเรียบร้อยดีนะครับตำแหน่งการเดินสายเราเดินสายมาตามขอบของ ชุด Body Engine Body ของรถยนต์นะครับแล้วมาเข้าในแก้วแสดงการเกิดแก๊สนะครับ มาถึงแก้วพักแก๊สไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นตำแหน่งแก๊สไฮโดรเจนจะวิ่งเข้ามาทางท่อร่วม ID นะครับไปเข้าตรงปาก ชุดปีกผีเสื้อนะฮะของรถยนต์เรานะครับ การวางที่เรียบร้อยตรงนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดของรถยนต์มิตซูบิชิสเปซวากอนถือว่าสิ้นสุดและสมบูรณ์ครับ